ธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งการศึกษาและสนับสนุนโครงการพัฒนาชุมชน เช่น โครงการการศึกษา สอนหลักธรรมให้แก่เยาวชน และผู้ที่สนใจรวมถึงจัดอบรมวิปัสสนา และเริ่มมีการอุปสมบทพระภิกษุชาวแอฟริกันมากขึ้น นอกจากนี้ศูนย์ยังได้รับการสนับสนุนจากชาวพุทธในประเทศต่างๆ เช่นไทยศรีลังกาและเมียนมา ทำให้สามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และขยายกิจกรรมได้อย่างต่อเนื่อง การเติบโตของศูนย์แห่งนี้ ชี้ให้เห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงเป็นที่ต้องการ และสามารถนำมาปรับใช้กับสังคมที่แตกต่างออกไปได้ ในอนาคตมีแนวโน้มว่าพุทธศาสนาอาจแพร่ขยายไปยังประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคแอฟริกา พร้อมกับการเจริญเติบโตของชุมชนชาวพุทธในยูกันดาเอง ศูนย์พุทธศาสนายูกันดา เป็นแสงแห่งธรรมที่กำลังเบ่งบานในแอฟริกา แม้จะมีความท้าทายมากมาย แต่ด้วยความมุ่งมั่นของพระพุทธรักขิตะ และชุมชนชาวพุทธในยูกันดา ทำให้พุทธศาสนา เริ่มหยั่งรากลึกลงในดินแดนแห่งนี้
ก่อนเข้ารับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ หรือหากว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดต้องการจะสนับสนุนช่องของผมก็ สามารถ ส่ง Super Thanks นะครับ ส่งกำลังใจมาหรือว่าสแกน QR Code นะครับ เพื่อที่จะ สนับสนุนค่าเน็ตค่ากาแฟหรือค่าขนมก็สามารถสแกน QR Code เริ่มต้นที่ 1 บาทได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
อัศจรรย์ภิกษุผิวสีจากยูกันดา เผยประวัติที่ไม่ธรรมดา ของพระพุทธรักขิตาภิกขุ ผู้นำพระพุทธศาสนาสู่ทวีปแอฟริกาเห็นแล้วน่าศรัทธามาก จากที่มีข่าวกันในเรื่องของนายจูเลียน ดิซิเลสหรือพระจูเลียน ชาวแคนาดาที่เข้ามาบวชใต้ร่มพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และอีกรูปหนึ่งก็คือพระพุทธรักขิตาภิกขุเดิมชื่อว่าสตีเวนคาบาโกซา ในภาษาบาลีซึ่งมีความหมายว่าผู้ปกป้องรักษาพระพุทธเจ้า ภิกษุผิวสีเกิดเมื่อปีค.ศ. 1966 ในครอบครัวชาวคริสต์ จากประเทศยูกันดาที่เลือกเดินทางตามรอยพระพุทธศาสนาและเผยแพร่ธรรมในทวีปแอฟริกาพระสงฆ์ชาวแอฟริกันรูปแรกในพุทธศาสนาและขณะนี้ก็ยังเป็นเพียงรูปเดียวของโลก พระพุทธรักขิตามีความสนใจในคำสอนของพระพุทธศาสนามานานจนได้บวชเป็นพระภิกษุในปีค.ศ. 2002 หรือคริสตศักราช 2002 จากนั้นท่านกลับไปยูกันดาเพื่อหามารดาและญาติพี่น้องโดยกลับไปในฐานะพระภิกษุและพระธรรมทูตในพระพุทธศาสนา ท่านต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆตลอดจนความไม่เข้าใจแม้แต่จากชุมชนท้องถิ่นและญาติพี่น้องแต่ในที่สุดท่านก็สามารถสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นได้ และจัดตั้งศูนย์พระพุทธศาสนาขึ้นที่กรุงกัมปาลา นครหลวงของประเทศยูกันดา เมื่อปีค.ศ. 2005 ด้วยบทความนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากคำเรียกร้องมากมายของผู้ที่อาตมาพบในแอฟริกา อเมริกา และเอเชีย พวกเขาถามอาตมาด้วยคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและพระสงฆ์อยู่เสมอ บางครั้งอาตมาก็ได้แต่ตอบพวกเขาไปอย่างสั้นๆ เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วไม่มีเวลามากพอที่จะตอบได้อย่างครบถ้วน มีคนถามอาตมาอยู่ตลอดเวลาว่า อาตมานับถือศาสนาอะไรก่อนจะมาบวชเป็นพระ เรียนทำสมาธิจากไหนในยูกันดา บวชได้อย่างไรในยูกันดา ทั้งๆที่ไม่มีวัดเลย ใครคือแรงบันดาลใจให้ออกบวช ทำไมจึงบวชเป็นพระ การจะบวชต้องทำอย่างไรบ้าง อาตมามีวัดเป็นของตัวเองในยูกันดาหรือไม่ ครอบครัวของอาตมารู้สึกอย่างไร ที่อาตมาบวช คนแอฟริกันคิดอย่างไรกับอาตมาในฐานะพระสงฆ์เป็นต้น เป็นเรื่องยากที่จะทำให้ไม่เป็นอัตชีวประวัติ แต่ถ้าดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น ก็ขอให้ผู้อ่านอดทนสักหน่อยเถิด ด้วยจุดประสงค์หนึ่งเดียวของอาตมา คือการพยายามอธิบายให้เห็นถึงการพัฒนาของพระพุทธศาสนาในแอฟริกา โดยเฉพาะในยูกันดา เป็นปณิธานของอาตมาที่ว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยตอบคำถามของท่านทั้งหลาย และเป็นแรงผลักดันให้ท่านก้าวไปข้างหน้าสำหรับการเดินทางในโลกแห่งธรรมะ เป็นการยากกว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ การดำรงชีวิตเป็นเรื่องยากลำบาก เป็นเรื่องยากที่จะได้เกิดมาพบพระธรรม การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง เมื่ออาตมาเป็นเด็ก ในยูกันดาไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนา เพราะศาสนาหลักคือคริสต์และอิสลาม ในยูกันดาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวอาตมา การไม่เคารพพระเจ้ามักจะถูกมองว่าเป็นแกะดำหรือเป็นมิตรของปีศาจ ในเดือนมิถุนายน ค.ศ. 1990 อาตมาเดินทางไปศึกษาต่อด้านบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย ซึ่งภายหลังได้กลายเป็นการศึกษาพระพุทธศาสนาแทน มีนักศึกษาต่างชาติชาวแอฟริกันและเอเชียอยู่ไม่กี่คน ในจำนวนนั้นมีพระสงฆ์สองรูปจากประเทศไทย อาตมารู้สึกใกล้ชิดกับพระสองรูปนี้ และมีเพียงท่านทั้งสองที่เป็นเพื่อนของอาตมา ทั้งสองท่านก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ท่านไม่ได้สอนอาตมาเรื่องการทำสมาธิในทันที แต่ค่อยๆแนะนำทีละเล็กทีละน้อย เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ท่านมีน้ำใจพาอาตมาไปที่ตลาดท้องถิ่น และยังแบ่งอาหารให้อีกด้วย ในตอนนั้นอาตมาไม่ทราบธรรมเนียมการปฏิบัติของพระพุทธศาสนา อาตมาต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายถวายภัตตาหารแด่ท่านทั้งสอง บุคคลผู้เจริญรอยตามผู้เจริญผู้ซึ่งแน่วแน่ปราดเปรื่องใฝ่รู้รับผิดชอบต่อหน้าที่และเสียสละทุ่มเทบุคคลควรเจริญรอยตามผู้ซึ่งถึงพร้อมด้วยความดีดุจพระจันทร์โคจรตามเส้นทางของดวงดาว หลังจากใช้ชีวิตร่วมกับหมู่สงฆ์ในนิวเดลีเป็นเวลา1 ปีอาตมาจึงออกแสวงบุญจากอินเดียไปยังเนปาลทิเบตและสุดท้ายมาจบที่ประเทศไทยเคยได้ยินเรื่อง 1,000 ความสุข 1,000 ความเศร้าไหมอาตมาเรียนรู้เรื่องนี้ระหว่างการเดินทาง ความสุขความพอใจใดๆที่มีเป็นความพึงพอใจทางโลกสำหรับพระสงฆ์ทั้งหลายความพึงใจในทางโลกนั้นไม่มีจึงไม่เกิดความยึดติดแต่เพราะสิ่งในโลกมีนั้นน่าพึงพอใจจึงหลงเข้าไปยึดถือเอา รวมเวลาได้7 ปีที่อาตมาเดินทางจากแอฟริกามาเป็นการเดินทางยาวนานที่เปี่ยมไปด้วยสีสันไม่อาจคาดเดาเต็มไปด้วยจุดหักเหพลิกผันอาตมาตื่นเต้นกับการกลับไปเยี่ยมบ้านครั้งนี้อารมณ์พลุ่งพล่านทันทีที่เครื่องบินลงจอดณท่าอากาศยานเอนเทเบ ในที่สุดก็กลับมาบ้านทุกอย่างดูคุ้นตาแต่ขณะเดียวกันก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างบอกไม่ถูก ทันทีที่ถึงบ้านรู้สึกว่าเพื่อนๆญาติๆต่างตั้งความหวังว่าอาตมาจะกลับมาในฐานะนักธุรกิจผู้ร่ำรวยประสบความสำเร็จถือกระเป๋าเอกสารอยู่ในมือข้างหนึ่งแต่เปล่าเลยอาตมาอยู่ในฐานะของโยคีหัวโล้นชาวพุทธธรรมดาผู้ที่ในมือกระเป๋ามีอุปกรณ์ดำน้ำกับหนังสือธรรมะอยู่หลายเล่ม ทุกคนต่างไม่เข้าใจว่าอาตมานำสองสิ่งนี้กลับมายังแอฟริกาทำไม ในยูกันดาไม่มีวัดหรือครูสอนศาสนาพุทธแม้แต่คนเดียวแล้วก็ไม่มีทะเลให้ดำน้ำด้วย ญาติญาติหลายคนเสนอที่จะฆ่าแกะหรือฆ่าไก่เพื่อนำมาทำอาหารเลี้ยงต้อนรับเป็นการให้เกียรติการกลับมาของอาตมาแต่อาตมาไม่อนุญาตเพราะไม่อยากให้สัตว์ต้องถูกฆ่าเพราะอาตมา ทุกคนพยายามจะเปลี่ยนให้อาตมากลับไปนับถือศาสนาคริสต์อีกครั้ง แต่ตอนนั้นอาตมามีความเลื่อมใสหนักแน่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าเสียแล้วญาติห่างๆบางคนถึงกับแนะนำให้อาตมาเผาหนังสือธรรมะทิ้งเสีย เผาให้หมดแล้วหันกลับมาอ่านคัมภีร์ไบเบิล แต่แน่นอนว่าอาตมาปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้นพวกเขาจึงรู้สึกหมดหนทางผิดหวังและไม่ปรารถนาอาตมาอีกต่อไป อาตมายังคงฝึกวิปัสสนาเงียบๆคนเดียวต่อไปในห้องนอน อ่านหนังสือธรรมะที่นำมาด้วยจากเอเชียแต่หลังจากหลายปีในอินเดียและเอเชียที่ซึ่งอาตมามีเพื่อนและครูที่สนใจเรื่องจิตวิญญาณเหมือนกันที่อยู่กันดาอาตมากลับไม่มีเพื่อนอย่างที่ว่าให้คบหาพูดคุยด้วยเลยแม้แต่คนเดียว อาตมารู้สึกถึงความปรารถนาที่ยังคงพร่องหายไปอีก อีกทั้งรู้สึกสิ้นหวังผิดหวังและหมดความอดทนกับสภาพเช่นนี้จึงตัดสินใจจากยูกันดาไปเป็นครั้งที่สองเพื่อตามหาสัจธรรมอันลึกซึ้ง และในครั้งนี้อาตมาตั้งใจจะอุทิศเวลาทั้งหมดให้กับการพัฒนาจิตใจเพียงอย่างเดียว คนคนหนึ่งแม้อายุยืนยาว100 ปีถ้าปราศจากปัญญาและการควบคุมตัวเองเสียแล้วเปรียบไม่ได้กับผู้มีชีวิตเต็มด้วยสติและปัญญาที่มีชีวิตอยู่เพียงหนึ่งวัน เพียงหนึ่งวันที่มีชีวิตอยู่ด้วยการศึกษาศีลและครองสติไว้ให้มั่นคงมีค่ามากกว่า100 ปีแห่งชีวิตที่ปราศจากศีลและการบำเพ็ญภาวนาเพียงหนึ่งวันที่มีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา และการดำรงสติอย่างแน่วแน่มีค่ามากกว่า100 ปีของชีวิตที่ปราศจากปัญญาและสติสัมปชัญญะ และการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง อาตมาใช้เวลา1 ปีในทวีปอเมริกาใต้ท่องเที่ยวและฝึกวิปัสสนาด้วยตนเองก่อนที่จะเดินทางถึงสหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช 1999 อาตมาเข้าร่วมกับกลุ่มวิปัสสนากรรมฐานชั้นสูง IMS ในเมืองแบร์รัฐเมสซาชูเซตส์เป็นเวลา3 เดือน ในที่สุดอาตมาได้พบกับกลุ่มคนที่มีความสนใจอย่างจริงจังเหมือนกัน กลุ่มคนที่ปฏิบัติตามแนวทางคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คณะสงฆ์และสถาบัน IMS ได้กลายมาเป็นบ้านทางจิตวิญญาณบ้านหลังที่สองของอาตมาแม้อาตมาวางแผนไว้ว่าจะกลับไปยังอเมริกาใต้หลังเสร็จสิ้นจากการฝึกอบรม แต่อาตมากลับเข้าร่วมงานกับทีมของ IMS จนถึงปีคริสตศักราช 2000 ช่วงนั้นอาตมาทั้งทำงานไปด้วยทั้งเรียนไปด้วยกับอาจารย์หลายท่านเข้าร่วมกิจการฝึกอบรมหลายครั้ง อาตมาพบกับพันเตกุณารตนะ ที่ IMS นี่เองในปีคริสตศักราช 2000 เมื่อท่านเดินทางมาสอนวิปัสสนาท่านจะออกไปเดินทุกๆวันของการฝึกอบรม ครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการเดินด้วยกันพันเตกุณารตนะ ชวนให้อาตมาไปเยี่ยมท่านที่กลุ่มภาวนาที่แห่งนี้ภายหลังได้กลายมาเป็นสถานที่ที่อาตมาใช้จำวัดบ้านของสมณเพศ ภายหลังจากการอุปสมบท ทุกสรรพสิ่งเกิดจากเหตุและเงื่อนไขที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาตมาที่ IMS เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องเฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงในชีวิตบางสิ่งบางอย่างอาจดูมั่นคงแข็งแรงแต่ทันทีที่เหตุปัจจัยเปลี่ยนไปความมั่นคงแข็งแรงนั้นก็สลายลงไปทันทีอาตมาจำต้องจาก IMS ไปอย่างไม่ทันตั้งตัว มีคำกล่าวคำหนึ่งว่า หัวมุมไม่ใช่จุดสิ้นสุดของถนนสายนั้น นอกจากคุณไม่เลี้ยวไปตามทาง ตอนนี้อาตมาต้องหักเลี้ยวครั้งใหญ่ในชีวิตแล้วมันจะพาอาตมาไปที่ไหนน่ะหรือ ทางหนึ่งคือทางสู่ความมั่งมีทางโลกส่วนอีกทางหนึ่งคือหนทางสู่พระนิพพาน เมื่อเข้าใจสิ่งนี้อย่างแจ่มแจ้งแล้วพระสงฆ์ศิษย์ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายจงอย่าปล่อยให้เครื่องผูกพันทางโลกมาทำให้ไขว้เขวอยู่เลยจงเร่งพัฒนาเพื่อความหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้น อาตมาตัดสินใจแล้วว่าจะละทิ้งซึ่งเรื่องทางโลกทรัพย์สินภายนอกไม่สามารถทำให้อาตมาพึงพอใจได้อีกต่อไป จากประสบการณ์ในเมืองไทยความสุขของการศึกษาพุทธศาสนาทำให้อาตมาต้องการจะทุ่มเทชีวิตให้กับการศึกษาและฝึกปฏิบัติ อาตมาจึงตัดสินใจละทิ้งความสุขที่น้อยกว่าคือความสุขทางโลกเพื่อสิ่งที่สำหรับอาตมาแล้วนั้นนับว่าเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือการพัฒนาจิตวิญญาณ หลังจาก3 เดือนของการอบรมที่ IMS ทำให้อาตมาตระหนักดียิ่งขึ้นไปอีกว่าความสุขที่แท้จริงนั้นมาจากภายในไม่ใช่จากเหตุปัจจัยภายนอกแน่นอนว่าเราต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเป็นตัวช่วยคือวัตถุทางโลกต่างๆให้จิตของเราพัฒนาไปแต่ปัจจัยภายนอกเหล่านั้นไม่ใช่แก่นสารหรือจุดหมายปลายทางที่แท้จริงถ้าเราตั้งปัจจัยภายนอกเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตแล้วล่ะก็วัตถุประสงค์ที่มีคุณค่าแท้ทางจริงของชีวิตจะเลือนลางเป้าหมายของชาวพุทธที่แท้นั้นคือการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเพื่อไปให้ถึงพระนิพพานในที่สุด อาตมาตกลงใจจะเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสออกบวชเป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนาแต่การอุปสมบทจะเกิดขึ้นได้ต้องมีวัดและพระสงฆ์อาวุโสรูปหนึ่งซึ่งเต็มใจจะรับอาตมาเป็นศิษย์อาตมาควรจะไปที่ไหนดี พึงละทิ้งหนทางที่มืดมน ผู้มีปัญญาย่อมเลือกเดินทางไปตามทางสว่าง ออกจากทางโลกไปสู่ทางธรรม ปรารถนาพบผ่านความหมายสุขจากการปล่อยวางซึ่งยากจะหาความสนุกสนานละทิ้งความสุขที่ขึ้นกับผัสสะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดอีกต่อไป ชำระร่างกายจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตใจทั้งมวล เมื่อศึกษาธรรมะได้ระดับหนึ่งแล้วเพื่อนของอาตมามาแนะนำให้อาตมาไปที่ศูนย์ปฏิบัติวิปัสสนาตถาคต TMC ในเมืองซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนียเขาบอกกับอาตมาว่าผู้คนที่นั่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุบาสกอุบาสิกาชาวเวียดนามมีจิตใจงดงามยิ่ง ถึงแม้ว่าที่แห่งนี้จะเป็นเพียงศูนย์ปฏิบัติธรรมเล็กๆก็ตามหลังพิจารณาทางเลือกต่างๆอาตมาเดินทางไปที่นั่นในปีคริสตศักราช 2001 และได้พบกับท่านปันนาธิพาที่แปลกคืออาตมาขอบวชกับท่านในทันที อาตมาไม่เคยทราบถึงพิธีการขอบวชมาก่อนท่านดูแปลกใจอย่างยิ่งที่เห็นชาวแอฟริกันผิวสีคนหนึ่งมีปณิธานแรงกล้าที่จะออกบวชโดยไม่เคยผ่านการอบรมก่อนบวชอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ท่านจะทราบได้อย่างไรว่าอาตมาจริงจังแค่ไหนอาตมาค่อนข้างจะวิตกกับการเปลี่ยนแปลงในคราวนี้ท่านปนาธิพา อนุญาตให้อาตมาอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อเตรียมตัวสำหรับการอุปสมบท อาตมาเริ่มฝึกวิปัสสนาอย่างเข้มข้นไปพร้อมกับการเรียนรู้ใช้ชีวิตในเพศบรรพชิตซึ่งในที่สุดได้นำไปสู่การบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทที่ TMC ซานเฮโซ แคลิฟอร์เนียในปีคริสตศักราช 2002 โดยอาจารย์ของอาตมาคือท่านซายดอยูหรือท่านศิละนันทะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ